จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สี่ร้อย ท่านอาจารย์ เจ้าไม่รู้สึกละอายใจที่มาเรียกข้าว่าอาจารย์เลยอย่างนั้นเหรอ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ เหตุใดเจ้าถึงเลือกออกจากศาลาจินถิงซาน มีเพียงแค่การออกจากศาลาจินถิงซานและเข้าสู่โลกที่กว้างใหญ่เท่านั้น จึงจะสามารถทำให้ลูกศิษย์คนนี้รับรู้ความสามารถและความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตัวเองได้ ด้วยความเฉลียวฉลาดเล็กๆน้อยๆของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ข้าคิดว่าข้าสามารถทำได้ พูดมาสิ เจ้าคิดว่าอย่างไรกัน บัดนี้มณฑลทั้งเก้าของดินแดนต้ายานอันยิ่งใหญ่กำลังตกอยู่ในความโกลาหลและความวุ่นวายอย่างหนัก ในตอนนี้สิ่งต่างๆต้องการเพียงแค่เวลาเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านพ้นไปทั่วทุกแคว้นจะต้องล่มสลายอย่างแน่นอน ราชวงศ์แห่งดินแดนต้ายานจะต้องถูกโค่น เมื่อพวกเราสามารถยึดมณฑลทั้งเก้าเอาไว้ได้แล้ว ดินแดนต้ายานจะต้องอยู่ในความโกลาหล แม้แต่เขตแดนพลังทั้งสิบที่เป็นพลังปกป้องเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไป เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์จะถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวไร้ซึ่งความช่วยเหลือ และในตอนนี้ผลแพ้ชนะมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เพียงแค่หนึ่งปี ใช่แล้ว ขอเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง โอ้ย
ปิ้งลงโทษซือหยาได้รับรางวัลแต้มบุญสองร้อยแต้ม
ไอ้เจ้าโง่ เจ้านั้นประเมินพลังและความสามารถของตัวเองสูงเกินไป ในตอนที่ข้าได้รู้จักกับจักรพรรดิยงโจ ในตอนนั้นเจ้ายังไม่เกิดด้วยซ้ำ เจ้าคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอ ว่าเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิยงชิงในปัจจุบันจะมีเพียงแค่กลอุบายเล็กๆน้อยๆแค่นั้นน่ะ เจ้าคิดว่าเจ้ารู้ทุกอย่างแล้วหรือไง ตัวข้าที่ร่วมมือกับท่านศิษย์พี่ใหญ่ย่อมรู้ถึงจุดอ่อนทุกอย่างเกี่ยวกับผู้ฝึกยุทธที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพทั้งหลายรวมไปถึงทหารองครักษ์ทั้งแปดขององค์จักรพรรดิ พวกเขาไม่มีทางที่จะปลีกตัวออกมาจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เป็นแน่ แล้วเจ้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของราชวงศ์แล้วอย่างนั้นหรือไงกัน หลังจากที่ข้าได้ออกจากศาลาจินถิงซานไป ข้าก็ได้เข้าไปที่พระราชวัง และด้วยความโชคดี ข้าจึงได้กลายเป็นราชกูใหญ่อยู่ภายในนั้น ไม่เพียงเท่านั้น เจ้ายังได้รับความสนใจจากหยงหนิง เจ้าได้สร้างความประทับใจให้แก่นาง และก็หลอกใช้นางเพื่อให้นางหาข่าวจากพระราชสำนักให้ ไม่นะ ข้าไม่ได้หลอกใช้นาง ไม่ได้หลอกใช้นางอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดจะใช้ประโยชน์จากนางแต่เจ้าบอกว่าเจ้าไม่ใช้เนี่ยนะ เจ้าน่ะเป็นคนที่รู้คำตอบนั่นดีที่สุดแล้ว ธรรมชาติของมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ ยิ่งมีคนว่าร้ายตนมากเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนคนนั้นจะปฏิเสธมากเท่านั้น และยิ่งมีคนว่าร้ายมากเท่าไหร่ คนที่ถูกว่าร้ายก็มักจะให้ผลมาหักล้างให้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเช่นกัน มันคงจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่จะยุติการโต้เถียงที่ไร้ความหมายเช่นนี้ต่อไป เจ้าก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วล่ะนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับหยูซ่างหลง ข้าจะไม่พูดเรื่องนั้นซ้ำอีกต่อไป ตอนนี้คริสตัลความทรงจำของข้าอยู่ที่ไหนกัน บ้าเอ้ยข้าก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่าเมื่อเจอกับท่านอาจารย์ข้าจะต้องถูกถามคำถามนี้แน่ๆศิษย์ไม่รู้ขอรับ นี่เจ้ากำลังจะบอกว่า อยู่สร้างหลงโกหกข้าอย่างนั้นเหรอ เอ่ออ่าคือคือคือว่า เจ้าจะไม่บอกข้าอย่างนั้นสินะ ท่านอาจารย์ ได้โปรดเชื่อใจการตัดสินใจของข้าเถอะนะ ท่านเป็นผู้ปิดผนึกคริสตัลเอาไว้ด้วยตัวเองท่านไม่ต้องการจะให้คนอื่นได้รู้เรื่องนี้ ท่านไม่อยากจะให้ใครรู้เกี่ยวกับตัวของท่านนั่นคือจุดประสงค์ที่ท่านได้ปิดผนึกคริสตัลเอาไว้ไม่ใช่หรอกเหรอท่านต้องผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายเจอกับปัญหามากมายนับไม่ถ้วนกว่าที่ท่านจะสามารถผนึกคริสตัลนั้นได้ แล้วทำไมกันทำไมท่านอาจารย์ถึงอยากจะค้นหาและตามหามันอีกครั้งกันล่ะ ตอนนี้ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ที่ท่านเปลี่ยนใจก็เพราะท่านไม่มีความทรงจำนั่นเหลืออยู่ ถ้าหากท่านฟื้นฟูความทรงจำเหล่านั้นได้ ท่านจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ท่านอาจารย์ ท่านควรจะใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่อย่างสงบสุขจะดีกว่า ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลท่านเป็นอย่างดี เจ้ากำลังจะบอกข้าว่าการที่ข้าอยากจะหาคริสตัลความทรงจำของข้าคืนมาเป็นสิ่งที่ผิด และเจ้าก็ยังจะบอกข้าด้วยว่าข้ากำลังจะตายเร็วๆนี้แล้วอย่างนั้นสินะ ดังนั้น เจ้าก็เลยอยากจะให้ข้าปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากท่านอาจารย์ยืนกรานที่จะตีความคำพูดของข้าเป็นเช่นนั้น ข้าก็สามารถยอมรับได้ แล้วแต่ท่านอาจารย์เถอะขอรับ บังอาจ เอื้อ เอื้ออ้าอ้า ข้ารู้สึกว่าอารมณ์ของข้าในตอนนี้กำลังพลุ่งพล่านจนแทบจะระงับไม่อยู่ มันเป็นอารมณ์ที่ใกล้เคียงกับความโกรธสุดๆเป็นอย่างมาก ถ้าหากข้าสามารถหาคริสตัลความทรงจำเจอและถ้าหากข้าสามารถหลอมรวมเข้ากับความทรงจำทั้งหมดของจีเทียนเต้าได้ ความทรงจำเหล่านั้นมันจะส่งผลอะไรกับตัวข้าหรือเปล่า ข้ายังคงจะเป็นข้าอยู่ไหม หรือข้าจะกลายเป็นตัวตนของจีเทียนเต้าเหมือนกับในอดีตกันนะ ตอนนี้ข้าไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออยู่ ในเมื่อข้าได้มายืนอยู่ในจุดที่ตรงนี้แล้วข้าไม่มีที่ให้ถอยกลับอีกแล้ว ข้ามีเพียงแต่จะต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้น เจ้าช่างเป็นลูกศิษย์ที่ดื้อด้านไม่รู้จักเชื่อฟัง ถึงยังไงซะ อาจารย์แบบข้าก็ยังคงเป็นอาจารย์ของเขา แม้ว่าจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ตามเขาก็ไม่อาจจะโต้แย้งอะไรกับผู้เป็นอาจารย์คนนี้ได้ ข้าไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเลย ข้านั้นคุ้นเคยกับเหตุการณ์แบบนี้เป็นอย่างดี อันที่จริงแล้วข้ารู้สึกแปลกไปด้วยซ้ำข้าคิดว่าการลงโทษของท่านอาจารย์ในตอนนี้มันดูเบากว่าเดิมไปมาก แม้กระทั่งคำพูดของท่านอาจารย์ที่พูดออกมาทุกๆอย่างกลับดูเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้น ศิษย์น้องเจ็ดท่านอาจารย์น่ะเปลี่ยนไปแล้ว ศิษย์พี่เจ็ดท่านอาจารย์น่ะเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อข้านึกถึงคำพูดของศิษย์พี่สี่และก็เจ้าแปดอยู่หงก้งขึ้นมาได้ มันเป็นคำพูดที่บอกว่าท่านอาจารย์ของข้าได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว นี่มันยิ่งทำให้ข้ารู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนในตอนนี้มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรอีกต่อไป ใครก็ตามที่ข้าวิงวอนแทนเจ้าศิษย์ไม่รักดีคนนี้ คนคนนั้นจะได้รับโทษสถานเดียวกัน ท่านอาจารย์ ศิษย์จะไม่มีวันที่จะวิงวอนแทนเจ้านั่นอย่างแน่นอนศิษย์คิดว่าสมควรแล้วที่เจ้านั่นจะถูกลงโทษสถานหนักขอรับ พูดมากจริงๆ เมื่อข้าได้มองดูท่านอาจารย์ที่อยู่ในวัยแก่ชราและเป็นคนที่กำลังใกล้จะตาย ทันใดนั้นเองข้าก็รู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังถูกย้อนเวลากลับไป ย้อนกลับไปในอดีตสมัยก่อน ในตอนที่ตัวข้ายังเด็กในตอนที่ข้ายอมคุกเข่ายอมรับสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปแต่โดยดี เมื่อคิดถึงตอนนั้น มันก็ผ่านมาอย่างเนิ่นนานแล้ว มันช่างเหมือนกับในตอนนี้ในตอนที่ข้ากำลังคุกเข่าอยู่ที่ศาลาทิศตะวันออก เวลาและสถานที่ที่หมุนเวียนไปในตอนนี้ข้าได้กลับมายืนอยู่จุดเดิมอีกครั้ง มันเหมือนช่วงเวลาในวันวานไม่มีผิด เจ้านั้นวางแผนจะทำให้ทั่วทั้งโลกตกอยู่ในความวุ่นวายโกลาหลอย่างที่สุด แล้วหลังจากนั้นล่ะ เจ้าคิดจะทำอะไรต่อ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะขอรับลู่โจได้นั่งลงอย่างแผ่วเบาท่าทางอ่อนโยนและพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลนะขอรับทำให้ซืออูหยาถึงกับตกตะลึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวข้าได้รู้เกี่ยวกับท่านอาจารย์มันเป็นสิ่งที่ได้รับฟังผ่านรายงานของเหล่าสาวกเท่านั้นสาวกของข้าไม่สามารถจะเข้าถึงข้อมูลต่างๆของศาลาจินถิงซานได้เลย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าตัวข้าในตอนนี้ได้พบปะกับท่านอาจารย์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ข้าก็ได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนแล้ว ว่าท่านอาจารย์ในตอนนี้เขาเป็นคนที่แตกต่างจากเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ท่านอาจารย์ของข้าได้เปลี่ยนไปแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ต้องการที่จะครองโลก ข้าก็แค่คิดที่จะช่วยเขา เจ้าทำเรื่องทั้งหมดนี้เพียงเพื่ออยู่เจิ้งไห่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เมื่อไรที่ศิษย์พี่ใหญ่ได้ครองโลกเมื่อนั้นการแก้แค้นก็จะมาถึง เหลือเพียงแค่การบดขยี้เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ให้ราบคาบเพียงเท่านั้นเมื่อถึงตอนนั้นพวกเราก็จะ ที่อยู่เจิ้งไห่ออกจากศาลาจินถิงซานไปเพียงเพื่อเขาต้องการแก้แค้นอย่างนั้นสินะ ถูกต้องแล้วขอรับ ถ้าหากสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเพียงเพื่อต้องการแก้แค้นจริงๆแล้วก็ทำไมเขาถึงต้องทำลายเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์กันด้วยล่ะ ด้วยพลังความแข็งแกร่งของนิกายโยมิงในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่คนหลายแสนคนของนิกายโยมิงทั้งหมดจะร่วมมือกันบดขยี้ดินแดนลั่วหลานที่ปกครองด้วยเวทมนต์คาถาในแง่ของกองกำลังความแข็งแกร่งและทักษะในการต่อสู้ที่แท้จริงทั้งหมด พวกเขาด้อยกว่าผู้ฝึกฝนของดินแดนต้าหยานมาก เจ้าคิดว่าคนอย่างข้าจะเป็นคนที่ถูกหลอกง่ายๆหรือไงกัน ศิษย์ไม่กล้าคำพูดของศิษย์ทุกอย่างเป็นความจริงขอรับ การที่ข้าได้ช่วยเหลือซืออูหยาในระหว่างการต่อสู้ในเมืองแห่งหนึ่งของมณฑลเหลียง เป็นสาเหตุทำให้ซืออูหยายอมกลับมาที่ศาลาจินถิงซานเท่านั้น มันไม่ได้ทำให้ค่าความจงรักภักดีของซืออูหยาเพิ่มขึ้นเลย ซืออูหยาก็ถือว่าเป็นศิษย์ผู้ชั่วร้ายที่ข้าเป็นคนสั่งสอนมาด้วยตัวข้าเอง ลูกศิษย์แต่ละคนต่างก็ดื้อรั้นและเปลี่ยนไปมากเมื่อออกจากศาลาจินถิงซาน หยูซ่างหลงก็ไม่คิดที่จะบอกข้าและในตอนนี้เจ้าเองก็ไม่คิดที่จะบอกข้าด้วยเช่นกัน หยูซ่างหลงและหยูเจิ้งไห่พวกเขาทั้งสองคนมีความคิดที่ขัดแย้งกันโดยตลอดเจ้าคิดว่าระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ใครกันที่เป็นฝ่ายถูก ไม่มีใครเป็นฝ่ายถูกทั้งนั้น ศิษย์พี่ใหญ่มักจะใช้วิธีการสุดโต่งวิธีการที่รุนแรงในการแก้ปัญหา เขาจะไม่หยุดสิ่งที่ทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ ส่วนศิษย์พี่รองเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวจนเกินไป ตัวเขาไม่สนใจแม้กระทั่งกฎเหล็กของศาลาจินถิงซานด้วยซ้ำ แม้ว่าทั้งสองคนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ศิษย์พี่ทั้งสองนั้นเหมือนเหมือนกัน ศิษย์พี่ทั้งสองคนจะไม่ยอมปล่อยให้ผู้ที่กล้าดูหมิ่นศาลาจินถิงซานหนีรอดไปได้หมิงซื่ออิน ขอรับขอรับศิษย์อยู่นี่ขอรับ ตบปากไอ้เจ้านี่แทนข้าซะ อ่ะอ่านี่มันอะไรกันเนี่ยดูเหมือนเมื่อกี้ท่านอาจารย์จะไม่ค่อยอะไรแล้วนี่นาทำไมท่านอาจารย์ถึงให้ข้าตบหน้าเขาอีกกันล่ะ อารมณ์ของท่านอาจารย์เปลี่ยนไปเร็วเกินหรือเปล่าล่ะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวศิษย์จะลงโทษตัวเองขอรับ เจ้าไม่รู้สึกผิดเลยสินะ สิศิษย์ไม่กล้าขอรับ เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะ ผู้ใดก็ตามที่กล้าดูหมิ่นศาลาจินถิงซาน พวกเจ้าจะไม่ยอมปล่อยผู้นั้นไปให้รอดอย่างนั้นเหรอ ในตอนที่เหล่าปรมาจารย์ยอดฝีมือแห่งสำนักใหญ่ทั้งสิบบุกรุมโจมตีข้าถึงสองครั้ง พวกเจ้าไปอยู่ที่ไหนกัน ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าจะทำให้ชีวิตของพวกเจ้ารู้สึกกระวนกระวาย นอนไม่หลับ วิตกกังวล พวกเจ้าจะไม่มีวันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอย่างนั้นสินะ นี่นะเหรอสิ่งที่พวกเจ้าคิด ไม่ใช่ ศิษย์ไม่กล้าคิดแบบนั้นหรอกขอรับ การล้อมโจมตีของเหล่ายอดฝีมือจากสำนักใหญ่ทั้งหลาย มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป หลังจากเหตุการณ์นั้นศิษย์พี่ใหญ่ก็ได้เคลื่อนไหว เขาได้เข้าโจมตีสำนักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องในครั้งนั้น ในตอนที่ศิษย์พี่เจ้าเย่ถูกจับไปเป็นตัวประกันอยู่ที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ของเมืองหรูหนาน ในตอนนั้นศิษย์พี่รองก็เป็นผู้ที่สังหารเหล่าปรมาจารย์ยอดฝีมือมากมายที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันขอรับ ถ้าหากว่าเจ้าเป็นคนที่จงรักภักดีกับศาลาจินถิงซานจริงๆ เจ้าก็จงบอกความจริงเกี่ยวกับคริสตัลแห่งความทรงจำและเรื่องราวของข้าเกี่ยวกับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มาซะ นับตั้งแต่ยุคสมัยโบราณมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูงที่อยู่ในขั้นจักรพรรดิรวมไปถึงคนธรรมดาที่เป็นเพียงแค่สามัญชน พวกเขาทุกคนล้วนแล้วแต่มีอาจารย์ที่คอยให้คำสั่งสอน พวกเขาต้องมีมิตรสหาย มีเพื่อนรู้ใจ มีคนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงจะสามารถทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ ไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้โดยเพียงลำพังตัวคนเดียวหรอก การที่ข้ามีเหล่าลูกศิษย์สาวกที่ไม่รักดี เป็นเหล่าสาวกที่ชั่วร้ายแบบพวกเจ้า แล้วตาแก่อย่างข้าจะวางใจอย่างสงบได้อย่างไรกัน เอ่อ เอ่อ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ขอบคุณท่านอาจารย์จริงๆ ท่านอาจารย์ อ้ำอ้ำ เฮ้เป็นไงล่ะ เจวาทกรรมของข้าเข้าไป ซึ้งกันหมดเลยดิ <laughs>